ได้รวมเท่าไหร่หาร15ตอนนี้ก็หวังว่าจะไม่มีเกินนะครับ ไม่ต้องตายอีกแล้ว นะฮะถ้าจะตายนู่นฝั่งนู้นนะฮะ สงสารทหารกัมพูชาเหมือนกันนะ
ค่ะ
ทหารกัมพูชาตายเยอะคนที่น่าตายที่สุดคือฮุนเซนคนเดียวก็จบแล้ว จบ จบ เพราะฉะนั้นรอให้บรรยากาศดีขึ้นก็เมื่อเขาตายแล้วจบ
อยากให้พี่วัดให้กำลังใจหน่อยค่ะแนวหน้าเรา
ให้กำลังใจใครฮะ
แนวหน้าไม่ให้คุณเซน ให้คุณเซนสิ กำลังใจแนวหน้าเราทุกคน
เอาอย่างนี้ให้กำลังใจให้อยู่แล้วครับแต่ถามว่ากำลังใจทำอะไรได้บ้าง ก็ อาจจะเป็นเนื้อเป็นหนังไม่ได้ อยากให้ทุกคนอย่าเสี่ยง นี่คือสิ่งสำคัญครับ ไม่ควรจะออกจากบ้านไม่ควรจะออกไปในที่ที่ มีอัตราเสี่ยง แต่หลายคนก็บอกว่าอ้าวฉันก็อยู่ของฉันดีๆมันก็พุ่งมาใส่บ้าน ก็เข้าใจครับควรจะออกมาจากรัศ